อะไรบ้างนะคะที่นับว่าเป็นภาระหนี้ของเราพี่คะหนูซื้อมอเตอร์ไซค์นะคะ1คัน แต่หนูไม่ได้เป็นคนใช้มอเตอร์ไซค์คุณแม่เป็นคนผ่อนแบบนี้นะคะ ก็นับเป็นภาระหนี้ของเราเหมือนกันถึงแม้เราจะไม่ได้ผ่อนแต่มอเตอร์ไซค์เป็นชื่อเรานะคะ ก็นับเป็นภาระหนี้ในเครดิตบูโร ซึ่งเวลาแบงค์เขาจะพิจารณาสินเชื่อเรานะคะเขาก็จะพิจารณาว่าเรามีภาระตรงนี้ ภาระในบัตรเครดิตนะคะ ทุกใบนะคะ แบงค์นำมาคำนวณด้วยนะคะ ว่าเป็นภาระหนี้ของเรานะคะ ที่เราใช้ถึงแม้จะจ่ายครบทุกเดือนแบงก์ก็จะเอามาคำนวณด้วยนะคะ เพราะว่าเราได้ใช้วงเงินในบัตรเครดิตนั้นไปจริง ๆสำหรับใครนะคะ ที่มีภาระหนี้ต่างๆ เหล่านี้ก่อนซื้อบ้านนะคะ พยายามเคลียร์หนี้ของตัวเองให้เป็นที่เรียบร้อยนะคะใครนะคะที่มีภาระหนี้อยู่นะคะ และไม่รู้ว่าเราจะไปในทิศทางไหนจะกู้ซื้อบ้านได้เท่าไหร่นะคะ สามารถที่จะเข้ามาสอบถามทีมสินเชื่อโครงการปราวตีแลนด์แอนด์เฮาส์ของเราได้นะคะ เรายินดีให้คำปรึกษานะคะ ฟรีทุกค่าใช้จ่ายเลยนะคะ